สวัสดีครับอยู่กับพัฒนันชาแนล เพิ่งตื่นครับยังไม่ลุกจากที่นอน โอ้ยหาวหาว เอาเยอะ รถแข่งใครไปแข่งให้แม่ดูดิ อะไรนะ เอาไปเอาไปขับให้แม่ดูดิเร็วไปบังคับให้แม่ดูดิเร็ว โอ้เร็วเร็วเร็ว อ่ะแม่กดให้อ่ะเอาเร็วเอาไปกดตรงพื้นสิมันถึงจะวิ่งได้ ไปไปกดตรงพื้น กดตรงนู้น กดตรงพื้นอ่ะ อ่ะกด อ่ะกดถอยหลัง กดสิกดตรงนี้กดตรงนี้ นะ โอ้ เอา <laughs> อ่ะกดกด อ่ะถอยหลังถอยก่อนถอยก่อนกดเอาสิ นี่กดตรงนี้กดตรงนี้ นี่ น่ะ อืม ตรงพื้นก็ไม่ไปเล่นดิ โอ้โห กะกดถอยเอาตีหลายจะขอเงินไปเอาจับมันมาอย่างนั้นไหม เหนื่อยเนาะตกซ้ำ เอา <laughs> อ่าเดี๋ยวแม่เอาให้อ่ะ อืมอืม อืม โอเค อืม โอเคป่ะ โอเคป่ะ อุ้ยระวังมันตก พัดครับ พัดครับ วันนี้ไปเที่ยวปะ ไปปะ ไหนใครจะไปเที่ยวยกมือขึ้น ไม่ยกแปลว่าไม่ไป ไปเปล่า น้องพัดวันนี้จะไปเที่ยวไหม พัฒนาน เพิ่งตื่นนอนนะคะยังไม่ได้เก็บที่นอนเลย พัดครับ พัดครับ ไปเที่ยวเปล่า บ๊ายบาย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 ไปเที่ยวกันนะ อะไรนะ อะไรนะครับ นางไม่ให้ถ่ายนะคะพอโทรศัพท์เข้าไปใกล้นางก็จะหันหน้าหนี อันนี้ไม่อยากเข้ากล้อง เอ๊ะผ้าถ่ายไปไหนนะ ดูดูพัฒนันกับผ้านิ่มของเขานะคะ พัฒนันกับผ้านิ่มของเขาผ้าเน่าๆจับชายผ้าเน่าๆดูย่าเขามัดไว้ให้มุมเดียว <laughs> ย่าเขามัดไว้ให้มุมเดียว ชอบจับจับมุมผ้าแล้วหายาวก็เลยมัดไว้รวมกันที่เดียวเลยมุม ไปเที่ยวเปล่า ไปเที่ยวเปล่า ไปป่ะ ดูมือดูมือ ต้องแย่รู น้องวันนี้แม่ซักผ้าเน่าด้วยปะ ได้ปะครับ ไม่ได้ ไม่ได้เลยเหรอไม่ได้เลยเหรอ ซักไม่ได้เลยเหรอครับ ไปปิดไว้เร็วๆถ้าไม่เล่นน่ะเดี๋ยวถ่านมันจะหมดเร็วๆอ้วน ปิดไว้เร็วๆถ้าไม่เล่นน่ะ เล่นไหมเล่นไหม เล่นปะ เล่นปะ เคปะไหนทำเคก่อนเค Are you ready? Are you ready? พัฒนัน Are you ready? One one ทำไง one one two one two แล้วอะไรอ้วน อ้วนเนี่ยเลสสีแดงชี้เลสสีแดงให้แม่ดูหน่อย ไหนเลสสีแดงอันไหน อุ้ย ไหนโดเรมอนอยู่ไหน พาร์ทโดเรมอนอยู่ไหนลูก ไหนโดเรมอนอยู่ไหน ไหนชี้ให้ถูก ไหนตัวไหนโดเรมอน ตัวไหนลูก รถน้องสีอะไรนะ รถน้องอะรถที่น้องขับอยู่อะสีอะไรนะ ใช่สีเหลืองเปล่า Yellow car เปล่า ใช่ปะ Yellow car รถสีเหลือง ใช่ไหมครับ อืมอืมโอ้โหโอ้โห วอหนึ่งเรียกวอสอง ไหนลองวอดูสิอย่าเดี๋ยวมันหักเดี๋ยวมันกดไม่ได้นะอ้วน อ้ำอ้ำได้ไงล่ะ วอหนึ่งเรียกวอสองก็ทำอย่างนั้นเหรอ ก็ใช้อย่างนั้นเหรอ
โอ้ยพอใจ อืม
พาร์ทพาร์ทแม่ถามอะไรหน่อยดิ น้องตัดผมไหม ตัดปะ ไม่ตัดเหรอ ทำไมไม่อยากตัดผม ตัดไหมครับ ตัดไหม ตัดผมไหม ตัดหรือไม่ตัดก็ตอบสิ ตัดไหมครับ ตัดไหม ไม่ตัดใช่ไหมผมอ่ะ เออโอเคไม่ตัด ไม่ตัดก็ไม่ตัดโอเคก่อน บายก่อนถ้าไม่ตัดอ่ะ บายบายก่อนถ้าไม่ตัดเลยเร็ว บายบายก่อนเร็วถ้าไม่ตัดบายบาย บายบาย บายบายก่อนเร็ว ไม่บายบายพาไปตัดผมซะเนาะ จอมขวัญเดียวทำไมมันดื้อจังวะ ไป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 บายบายก่อนปิดคลิปก่อนเดี๋ยวไม่ให้ไปอาบน้ำ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องน้ำพุชาแนลให้แม่ด้วยนะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายพัดไปอาบน้ำก่อนนะครับ